คนมา
อีก600 เมตรเลี้ยวขวา
ถึงแล้ว
วัดกษัตริย์ที่ราช
ยัง โอ้ใกล้กันมากเลยมีเจดีย์ด้วย ถึงแล้วครับ นี่
วัดท่ากาวัดท่าจา
แสดงว่ากาเยอะเหรอ
โอ้ เงียบดีจังเลย
ทำไมเงียบ
ฮัลโหลเงียบจัง
อ๋อเหมือนเราเคยมาแล้วพี่
เออใช่
ทางเข้า
จอดรถฟรี
ไป อ๋อมันข้ามแล้วไง
บ่าย 3โอ้ตาย
นี่เขามาอยู่นี่กัน
ท่ากาเหรอ วัดท่ากาวัดท่ากา
หลวงพ่อยิบโอ้เราเคยมาแล้ว
ท่ากาเออ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้แล้วเลี้ยวซ้าย
ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้พามารับบุญรับกุศล ทำทานกันนะผม วันนี้เราก็จะไป วัดท่าการ้อง วัดท่าการ้อนนะผมท่าการ้อน ภาษาไทยนี่บางท่านอาจจะผิดเพี้ยนได้เลยนะผม เพราะว่ามันใกล้เคียงกันมากเลย โดยเฉพาะผมเป็นคนหนึ่งนะครับผม วัดท่าการ้อนนะผม เดี๋ยวเราจะไปตลาดน้ำท่าการ้อนด้วย ก็อยู่ที่วัดนี่แหละครับผม ไปดูตลาดน้ำของเขาว่าเป็นยังไงนะผม เพราะว่า เคยมาแล้ววัดหลังนี้เคยมาแล้วแต่ตอนนั้นจำไม่ได้ ตอนนั้นคือยังไม่มีท่า คือมีท่าแต่ยังไม่มีตลาดน้ำทำนองนี้นะผม เดี๋ยวผมจะปิดเสียงก่อนนะผม เพราะจะทำการพากย์นะผม เพราะว่า มันจะได้ไม่ต้องเสียงรบกวนนะครับผม ประมาณนี้ เราจะไปไหว้หลวงพ่อยิ้มกัน นะครับผม หลวงพ่อยิ้ม เราจะไปเข้าไปไหว้ข้างในนะครับผม ก็ วัดใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ หลงได้นะครับผม ท่านใดที่พาลูกพาหลานพาสวไป พบโทรศัพท์นะครับผม หลง นะครับผม แต่ ก็มีเจ้าหน้าที่อยู่แล้วแหละครับผม คือตอนนี้ผมมาปกติ วัดนี้คนเยอะมากๆ เสาร์อาทิตย์ยิ่งคนเยอะ นี่ผมมาวันเสาร์อาทิตย์ คือบ่าย 3แล้วครับผม บ่าย 3เข้าไปไหนรู้ไหมครับ เข้าไปวัด ที่ตามรอยอเจ้าครับผม เขาไปที่นั่นกัน เพราะว่าวัดมันติดๆกันนะผม ก็คือว่า วัดชัยวัฒนาราม นะครับผม วัดชัยวัฒนาราม ประมาณนี้นะครับผม ก็ มาช่วง วันจะลอยกระทงพอดี วันจะแบบวันนี้ค่อยมีกิจกรรมการลอยกระทงกันอะไรประมาณนี้นะผม มันก็จะใหญ่โตนะผม ก็ ได้บรรยากาศช่วงกลางคืนดีเลยทีเดียวนะครับผมประมาณนี้จริงๆตั้งใจมาวัดตามรอยอเจ้าคือเรื่องของเรื่องเราอยากไปวัดนี้นานแล้วแต่เนื่องด้วยว่า สภาพคือ มันหดหู่ครับผมประมาณนี้คือ ครอบครัวเขาไม่โอเคนะประมาณนี้ ก็เลยไม่ได้ไปไหว้สักทีได้แต่ผ่าน รอบนี้ได้ไปเพราะว่า กลางคืนเพราะผมอุทานว่าอยากไปไหว้ทำคอนเทนต์บอกถ้ากลางคืนก็ชวนไปดูพี่ผม <laughs> รองเท้าใหญ่ๆที่วัดแบบ <laughs> นั่นมากเลยอลังการ นะครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปเดี๋ยวเราจะไป บรรยากาศของวัดนะผมว่าตลาดน้ำเป็นยังไงอะไรไงเราไปไหว้หลวงพ่อยิ้มกันนะผม เดี๋ยวพาไปดูองค์พระก่อนนะครับว่าแต่ละประเทศสร้างอย่างไร นะผมเดี๋ยวผมจะไม่ได้พากย์อะไรนะผมเพราะว่าจะไม่อยากให้เสียบรรยากาศรอบนอกนะครับผมก็ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังมีความสุขทุกท่านเฮงรวยๆสุขภาพแข็งแรง อนุโมทนาสาธุขอบคุณครับ
วัดประเทศลาว ประเทศสิงคโปร์ มาเลเซีย สิงคโปร์ มาเลเซียนะผมบรูไน องค์พระนะผม ประเทศไทยเป็นแบบนี้ ประเทศอินเดีย กัมพูชา เวียดนาม ฟิลิปปินส์ พม่าครับ
ก็อยากจะเรียนเชิญเจริญศรัทธากับสาธุชนคนใจพระ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุข
จะอนุโมทนาสาธุในกุศล จะได้ไว้ติดตัวไว้บูชาจะเป็นมหาทรัพย์มหาโชคมหาบารมี ก็อนุโมทนาสาธุในกุศลและบุญในกุศลและศรัทธากับท่านผู้ใจบุญใจพระ
คุณพระศรีรัตนตรัย
หนูจะตักบาตรเป็นข้าวสารได้อาหารแห้ง อ่ะเขียนเลยเดี๋ยวเจ้าก็ยิ้มให้นะ นี่มีอยู่ประมาณ5 องค์สุดท้าย ก็อนุโมทนาบุญกับท่านผู้ใจบุญได้ตักบาตรทำบุญเป็นข้าวสารอาหารแห้ง ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร นี่อย่างคุณผู้หญิงที่ใจบุญนี่จะทำบุญถูกที่ได้ดีมีบุญทุกท่านทุกคน สาธุโมทนาสาธุ
ปลดปล่อยไปนะคะ
ยัง
อืม
อธิษฐาน
อืมแต่นะอ่ะเนาะเอาไปอีก20เออไปไป
ร่วมสร้างศาลาการประเรียนกับทางวัดได้นะคะตามกำลังศรัทธาเลยค่ะ
ครับผม
หยิบต้น
นะ
ไม้เสียบต้นพระป่าได้เลยค่ะ สร้างศาลากับทางวัดร่วมกันนะคะ พี่เชิญรับวัตถุมงคลไปได้เลยนะคะ
ขอบคุณครับผม
ค่ะ เอาไปบูชาหลวงพ่อลงแล้วค่ะ
เออ เดี๋ยวสาธุ
เอาอันเดียวก็พอแล้ว
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ให้คนอื่น
หยิบไปได้ค่ะ ส่วนมากเขาทำเขาก็
ผม
บางคนเขาก็เอาไป
ขอบพระคุณครับผมขอถ่ายรูปนะ
ค่ะขอให้ร่ำรวยนะคะ
ครับเฮงๆเช่นกันจ้า ในท่าน้ำ ท่าน้ำเท่าไหร่
ให้ดูบรรยากาศไป พี่เดินไปก่อนน้องแล้วก็ได้ไปวัดท่าน้ำเดินเดิน ให้ดูบรรยากาศไปนะครับ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอเพื่อลง YouTube นะครับ วัดประเทศลาวประเทศสิงคโปร์มาเลเซีย สิงคโปร์มาเลเซียนะผมบรูไนองค์พระนะผมประเทศไทยเป็นแบบนี้ ประเทศอินเดีย กัมพูชา เวียดนาม ฟิลิปปินส์ พม่าครับ
นาฬิกาเข้ามาแล้ว อ่ะนี่หลวงพ่อยิ้มเก็บไว้ให้ดีเลยโยม
น่ากลัวมากเลย
สวัสดีครับ
ก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
อ๋อมีกาจริงๆด้วยเหรอ
มีการกา
จงมา
มีกา
สวัสดีน้อง
ดลบันดาล
จริง
กา
ปกปักรักษาคุ้มครองให้คุณผู้หญิงผู้ไปถวายข้าวสารจงเจริญไปด้วยแต่ตัวและด้วยกำลังใจด้วยความ
ดูซิต้องว่าถูกทางไหม
ๆกา
อายุวันโนสุขังพลังสาธุ
จ๋า
โยม
ป่ะป่ะป่ะ
ครับผมครับเดี๋ยวเราเดินไปวัดไปตลาดน้ำกันนะผมบรรยากาศตลาดน้ำนะผม
เดี๋ยวมาถวายที่ดินแดงเลี้ยวขวานะมีที่แดงทองก็เลี้ยวขวา
นี่ผมมาช่วง วัดจะปิดแล้วนะครับผมไม่งั้นคนแน่นมากนะครับผมเดี๋ยวเราดูบรรยากาศกันเลย
เลี้ยวขวาตามไปก่อนปุ๊บคุณสองคนนะอยู่ทางนี้เลย คุณพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะที่ถวายเลยด้วย
เข้าห้องน้ำ
บูชา
สวย
ความโยม บูชาพระ
ว่าไง ว่า
ใครเลี้ยง ใครเลี้ยงเบียร์ เขาบอกพี่ยาวเลี้ยงไม่ใช่เหรอบ้าบอก
อ๋อมีที่นั่ง
เป็นไงครับ
ชุดเล็ก30ชุดใหญ่60จ้ะ ถ้าชุดใหญ่10ห่อแถมห่อ
เชิญครับ
เดินเดินได้แต่ว่าไม่ก่อนพี่เนาะ นี่ อืม อ๋อพี่แล้วก็เป็นน้ำไปนู่น
ไปเดินเดินอ้อมมา
ไปนู่น อ๋อนี่ไงเป็นเรือเป็นเรือ กินน้ำไหม เอาน้ำไหม เอาไหม
เอาน้ำมะพร้าวไหม
เนี่ยตังอยู่กับเราเออ เอายังไงอ่ะตัง
ไม่เป็นไร เอาน้ำมะพร้าวครับ เอาน้ำอะไรดีครับน้ำมะพร้าว โอ้น้ำ
อ๋อแสดงว่าไว้งี้ถาวรเลยเหรอครับ แสดงว่าไว้งี้ถาวร
อืม เอออันนี้มันก็
เออ
น้ำมันไหลเนาะ
น้องเดินไปนู่นนะ
โอเคไป
เออมีเรือคารานั่นอยู่ อืม แต่บังเอิญว่าเราก็จะ คือเราจะต้องไปไหนอ่ะก็คือแบบเออแสงสีเสียงคือถ้าเอามือถือถ่ายมันก็ ไฟมันก็จะได้แบบคืออันเนี้ยมันจะเหมาะกับกลางคืนด้วยไง
อือฮึ
เออ
ดูซิมีอะไรให้กินได้บ้าง
บอกมีไหม
มีก็ตรง
อ๋อ พี่กินอะไรไปเซเว่นก็ได้มั้งพี่
นะนั่ง แต่เราสั่งว่ามี อืม สาธุ
เย็นละ อันนี้เรามาช่วงเย็นนะครับผม
ทางออกทางนู้นไม่ใช่เหรอ
พี่จะดูซื้อปลาตะพงตะเพียนไม่ใช่เหรอเออ
อ่า
มันมีหรือเปล่าไม่รู้เพราะปกติยายเขา ขายอีกฝั่งนึง
เหลือแม่หนึ่ง
แล้วเขามาเมื่อไหร่อะฉันเอาไป
วัดไทยคน เต็มแล้วแหละ
ไม่ใช่นะเต็มก็เต็มไป
ไป
ก็ยังพี่เขา คงแต่งตัวไปนั่นแหละไปวัดนั่นแหละที่เรา